นะครับ ก็ ผมเนี่ยได้ทำการโยงบ้างแล้วโยงลูกนะครับ ปรากฏว่าลูกก็ปีนี้ลูกไม่ค่อยจะสวยนะครับ ก็ถือว่า มีเพลี้ยไฟค่อนข้างที่จะรุนแรงด้วยนะครับ ก็ มีความเป็นหนามจีบเนาะหนามจีบบ้างนะครับ ที่เราเกี่ยวหมวกช้าหรือ เราปลดหมวก ออกมาช้าเนี่ยก็เป็นหนามจีบนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีการเดินปุ๋ยสิบห้าไปรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ฝนเริ่มทิ้งช่วงนะครับ สัปดาห์ อีกสิบวันข้างหน้าเนี่ยทางใต้เนี่ยตั้งแต่ พัทลุงลงมาเนี่ยรู้สึกว่าฝนเริ่มทิ้งช่วงนะครับ อีกสิบวันหลังจากนี้ก็ ก็เตรียม เดินปุ๋ยสูตรโยกท้ายสูง นะครับ ก็ระยะที่เดินปุ๋ยก็ผมจะเริ่มที่ระยะ หกสิบห้า หกสิบแปด วันเท่านี้นะครับ ก็จะใส่ สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับ ก็จะใช้ สิบ วันครั้งเนาะ สิบ วันครั้งก็เหลือเวลาอีกประมาณ เก้าสิบ วันเนาะ ก็คิดว่าน่าจะใส่ ปุ๋ยพวกเบ่งพูลูกเนี่ยขั้นต่ำนะครับ ก็ สองครั้งนะครับ สองครั้ง อันนี้ก็ ลูกระยะ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ วันเนาะนะครับ เราก็เริ่มที่จะโยกตัวท้ายสูงๆนะครับ ก็ผมใช้ สิบห้า ห้า ยี่สิบ รุ่งอรุณนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มัน ใกล้บ้านนะครับ มันมีสูตรพวกเนี้ยอยู่ ที่เหลือก็ พ่นยาแมลงตามอาการนะครับ แล้วก็เชื้อราเชื้อราก็ ก็ดูตามอาการเนาะ ส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ พ่น เท่าไหร่นะครับ แต่ปีนี้ก็คิดว่าน่าจะ ความชื้นสูงเนาะ อาจจะใช้ยาเชื้อราบ้างนะครับ ก็คุยกันได้นะครับ วันนี้พอดีมา สำรวจทุเรียนแปลงเล็กนะครับ อันนี้เปิดน้ำ อันนี้ของ ด้านหลังเนี่ยครับของผม อันนี้ของญาติเนาะ พอดีต่อน้ำจากลำห้วยของแกนะครับ ตรงนี้ ก็ระยะ ทางก็ไกลอยู่เนาะ ใช้ท่อไอใช้เครื่องยนต์นะครับ เครื่อง อเนกประสงค์ทั่วไป ก็คุยกันถึงเรื่องลูกทุเรียนนะครับ ก็ นั่นแหละ เหลือเวลาอีกประมาณสิ้นเดือนนี้ก็หกสิบวันเนาะ หกสิบวัน ประมาณ หกสิบ หกสิบห้า วันเนี่ย ไม่เกินนี้ ที่เหลือก็โยกสูตรปุ๋ยตัวท้ายสูงนะครับ แคลเซียมโบรอนก็ ผมใช้ เป็นสูตรรวมนะครับ ก็คือธาตุรองเสริมเป็น ห้าสิบ กิโลเนาะ ทางดิน ก็ประมาณนี้ ที่เหลือก็รักษาแมลงตามอาการนะครับ ก็สำรวจลูก ตอนนี้ก็ไล่โยงลูกอยู่นะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ ขอแค่สักพันลูก พอเข้าเกณฑ์ของลงเขา ก็ประมาณนี้ได้ละ สุดๆนะครับ ยาก แล้วก็ปีนี้ก็งานเยอะนะครับ ผมงานเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ น่าจะหนักทุกๆพื้นที่นะครับ ก็ราคาก็อันนี้ไม่ขอพูดถึงเนาะเพราะว่าแต่ละท่านก็ติดตามตามสื่อนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมีอะไรก็ ค่อยแชทกันนะครับหรือคอมเมนต์ใต้คลิปพวกนี้ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสิบเอ็ดท่านอันนี้ก็มาค่ำๆเลยนะครับวันนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเหลือแต่ประคองพวกโยงลูกพวกเต้าลูกพวกนี้นะครับพื้นที่ที่มีแบบพายุ อ่าเมื่อวานก็โดนพายุนครศรีเนาะ ฝั่งนครศรีก็โดนพายุก็ สู้ๆนะครับก็ผมเนี่ยเคยเจอมาแล้วสามปีที่แล้วนะครับร่วงแบบสองสามร้อยเลย ก็เป็นร่องลมมรสุมนะครับที่สวนเนี่ยก็เจอทุกปีอยู่แล้วนะครับ ก็ปีนี้ก็กำลังโยงนี่ครับรู้สึกว่า ขี้เกียจนิดหน่อยปีนี้นะครับโยงลูก โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะ คุยถึงเรื่อง ระยะปุ๋ยลูกนะครับตั้งแต่หกสิบห้าขึ้นไปเนาะเริ่มที่จะเบ่งพูแล้ว น้ำนี่ก็ ก็วันเว้นวันเหมือนเดิมเนาะพื้นที่ที่ ร้อนแรงก็น้ำเยอะหน่อยนะครับเจ็ดสิบวันนี้ก็กินน้ำเยอะแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเนาะปีนี้คิดว่านะครับ โอเคคลิปนี้ก็ผมฝากไว้ประมาณนี้นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่างๆเดี๋ยวเข้าไปตอบให้ขอบคุณครับ